สวัสดีจ้าเขาเทีย Puffy Hilly ตอนนี้ที่อยู่ในเกม Idol Party และวันนี้เทียก็จะมาพาทุกคนทำขนมกันนะคะแต่ว่าสูตรทุกอย่างนะคะเทียก็ทำไปให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะไว้ใน playlist ที่ชื่อว่าสูตรขนมของ Idol Party นะคะผม ชื่ออาจจะผิดแปลกไปนะคะเพราะว่าเทียก็จำ playlist ได้ไม่ทั้งหมดหรอกนะคะเพราะว่าเทียไปเล่นหลายเกมด้วยเนาะ เนื่องจากก็จะมีคนที่ถามเทียมานะคะถามบ่อยๆเลยว่าสูตรนู้นสูตรนี้ทำยังไงนะคะเพราะว่ามันจะเป็นคลิปที่รวบรวมสูตรขนมทั้งหมดแล้ว แล้วเทียก็ พิมพ์บอกไว้ข้างใต้คลิปนะคะปักหมุดเอาไว้สำหรับบางคนเขาก็ขี้เกียจอ่านแล้วเขาก็ถามเทียเลยดีกว่านะคะเทียก็เลยคิดว่าวันนี้ไหนๆเทียก็ว่างแล้วนะคะเทียก็เลยจะมาทำขนมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะสูตรในวันนี้เทียก็จะเป็น 4 สูตรข้างบนนะคะเป็นของแถวแรกเลยนะคะแล้วเทียก็ในคลิปถัดไปนะคะก็จะเป็นแถวที่2แถวที่3แถวที่4ก็ว่ากันไปนะคะเพราะว่าแต่ละสูตรเนี่ยมันก็จะมีสูตรที่ไม่เหมือนกันนะคะผม เรามาดูนะคะ อันแรกเป็นขนมปังนมซึ่งมันจะใช้วัตถุดิบก็คือนมกับแป้งแล้วเทียก็จะผลิตให้ดูด้วยนะคะวันนี้นะ ขนมปังนมเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วฮะก็แค่แป้งกับนมนะฮะ ต่อมานะฮะ เน็ตเทียกะขออภัยนะคะต่อมาเป็นขนมปังช็อกโกแลต ก็อย่างที่สูตรบอกนะคะก็จะมีช็อกโกแลตกับแป้งแล้วเราก็กดผลิตได้เลยนะฮะ สำหรับบางคนที่ยังไม่ได้ปลดล็อกสูตรนี้ก็ปลดล็อกตามเทียได้เลยนะคะผม มาต่อที่สูตรสัตว์ เทียพิลินพันกันขออภัยนะฮะสูตรถัดมานะคะสูตรถัดมา ก็จะมีเค้กสตรอเบอรี่ตัวนี้นะคะก็จะเป็น basic ทุกอย่างเลยนะฮะก็มันจะมีแป้งแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่นั่นเองนะฮะ มาที่สูตรถัดมากันนะฮะ ต่อไปก็คือสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะฮะ มันจะยากกว่าเมื่อกี้หน่อยนึงแต่ว่ามันจะเป็น3สูตรนะคะก็จะมีสตรอเบอรี่2แป้ง1แล้วก็นม1นะคะสำหรับสูตรของพวกนี้นะคะเทียก็จะปักหมุดไว้นะคะหลังจากคลิป on air ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ และสำหรับคนที่ไม่อยากดูคลิปจนจบนะคะก็อ่านที่ปักหมุดเอาแล้วกันนะคะ เทียก็หวังว่าสูตรที่เทียนำมาเผยแพร่ในครั้งนี้ จะทำให้ทุกคนเล่นเกมนี้ได้อย่างสนุกสนานนะคะสำหรับวันนี้เทียก็ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า